ทุกคนนี่นะคะ เราจะมาทำน้ำอัญชันเนาะ นี่ นี่นะคะ น้ำอัญชัน นี่นะคะ เราเก็บอัญชันมาบดแล้วใช่ปะ และเราก็เอา นี่เนาะ เอาอีตรงข้างล่างมันนะแกะให้หมดค่ะ ถามว่าจะเอาจะอัญชันมากี่อัน เอามาแค่ เท่าไหร่ก็ได้ที่ที่เราต้องการเนาะ นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เอาเนี้ยมา วันนี้จะมาทำน้ำวันนี่นะคะ เนี่ยเนี่ย แล้วก็ แกะ และเอาสีเขียวทิ้ง และเอาไอ้เนี่ย ใส่ ต้องเอาไอ้สีเขียวๆทิ้งนะคะ น้ำอัญชันวัด ก็กล้องหล่นกล้องหล่นนะคะ ขอโทษด้วย ขอโทษด้วย กล้องชอบหล่น ทำน้ำอัญชัน ถามถามว่าเคยทำ บัวลอยจะอัญชันไหม เคยค่ะ แต่แบบ ไม่ได้ถ่ายคลิปนะอืม แบบ มันจะเหรอ วันนี้ทำน้ำอัญชันดีกว่า วันนี้เป็นหวัด เอา เยอะมาก ทำน้ำอัญชัน ทุกคน ตอนเด็ก เอ้ยไม่ใช่ ตอน ตอนเอาอาจารย์ชัน มาแล้วนะคะ ทุกคนอย่าลืมล้างด้วยนะ เราล้างแล้วนะคะ ถามว่า แต่ทุกคนอย่าล้างนานนะ ไม่งั้นน่ะสีอ่ะ มันจะหาย ไปหมดเว้ยอืมทุกคนอย่าล้างนาน ไม่งั้นสีมันจะหายไปหมด นี่ แล้วก็เด็ดไป เฮ้ทุกคนมาแล้ว นี่ เยอะมากเลยเสร็จแล้วนะคะ เราก็ดู ห้ามจะเอาน้ำใส่เข้าไปนะ เออนะเดี๋ยว เดี๋ยวเราขอชุบน้ำก่อน น้ำมันล้นอ่ะ นี่จ้าไป ได้แล้วนะคะ แล้วเราขอไปแช่ตู้เย็นก่อนเนาะ ไปค่ะ ไปแช่ตู้เย็นก่อน อืม ไป นี่นะ เราเด็ดเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นอะค่ะ เยอะมากเลย เปิดตู้เย็น ถามว่ามันต้องแช่ด้วยหรือไม่ค่ะ แต่เราแค่จะไปซื้อมะนาวก่อนนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปซื้อมะนาวก่อน ไป โอเคค่ะทุกคนเราซื้อมะนาวนะ มะนาวมีมีแค่ครึ่งลูกนะ โอเค ไปค่ะ เราไปทำอัญชันกันเลย ไป ทุกคนนี่นะคะ เราอย่าลืมล้างจานอัญชันด้วยนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ต้มน้ำนะคะ และเราก็ใส่อัญชันไปเลย
รอมันเดือดก่อน
ใส่อัญชัน
มาเก็บโต๊ะเลยเราอะ
นี่นะคะ ทุกคนใส่น้ำอัญชันถามว่าใส่น้ำเท่าไหร่ เอ่อ ไม่ต้อง เออ ใส่น้ำเท่าไหร่จะก็ได้นะคะ อืม แต่อย่าใส่เยอะเกินนะ ถ้าเรา แต่อย่าใส่เยอะเกิน เราใส่เท่านี้นะคะ เราใส่เยอะนะ โอเค นี่นะคะ แล้วก็เราใช้ไม้คนนะ อืม หุยทุกคนดูดิ มันจะเป็นสีฟ้าแล้วนะคะ อย่าต้องรอนะ นี่ หุยลืม เราเผลอเอาใบใส่เข้าไปอ่ะแป๊บนึงทุกคน ใบใบอ่ะ ต้องเอาออกก่อนนะ นี่ เอ้า คนใบ อ่ะ ต้องเอาใบออก เอาใบออก ใบหาย นี่นี่ เอาใบ เอาใบมา เนี่ยใบใบ เอาใบออก โอเค นี่เสร็จแล้วทุกคนเห็นไหม มัน มันก็จะเป็นสีฟ้าๆนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรารอนะคะ โอ้เข้มมากเลย แต่กล้องนะคะ มันจะเห็นเป็นจะอ่อนๆนะ ส่วนของจริงเนี่ยจะโคตรเข้มเลย นี่แล้วคือแบบ ทุกคนดูดิ เราก็ต้มรอนะ รอ นี่นะคะต้ม รอรอให้สีจะอัญชันน่ะ มันสีขาวแต่ แต่ มา ไม่ต้องรอให้มันสีขาวมากนะโอเค งั้นเราขอรอกันนะตอนนี้นะคะเราก็รออัญชันเดือดนะ แม่แมว รออัญชันเดือด อ่ะทุกคนเราก็รออัญชันเดือดนะ รออัญชันเดือด นี่นะคะอัญชัน นี่เราก็รออัญชันเดือด นี่น้ำของเขามันก็หุย สีเข้มมาก งั้นเดี๋ยวเรารอ นี่ทุกคนน้ำมันจะสีเข้มมาก นี่ สีโคตรเข้มอ่ะ ทุกคนมาดู งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะ ดูทุกคนดูดิ โอเคนะคะงั้นเดี๋ยวเราขอรอให้มันเดือดก่อนนะ โอเค ทุกคนดูอัญชันดิ เฮ้ยเข้มมากงั้นเดี๋ยวเรารอให้อัญชันเดือดก่อนนะ โอเค ทุกคนนี่นะคะเราก็ ปิดเตาแก๊สเสร็จแล้วนะคะดูดีสีเอาความโคตรเข้มอ่ะ และเราก็เอา ออกนะคะและเราต้องเอาไปทิ้งนะ เออนี่ <laughs> ไม่เอาดีกว่า เออแล้วนึงนะ ใช้อะไรเอาออกอ่ะ โอเคไปละ ใช้เจ้านี่นะคะเป็นการเอาออกนะเดี๋ยวจะเป็นนะอ่ะทุกคนเราก็เอาเจ้านี่นะคะเราล้างแล้วนะ มาโกยนะคะว่าจะเอาเจ้านี่ออกนะ เดี๋ยว ปิงน้ำก่อน แล้วก็ต้องเอาออก เราจะเอาออกให้หมดเลยนะคะห้ามเหลือ นี่เอาออก ห้ามเหลือ หูจะกลิ่นหอมมากดอกอัญชันอะ โคตรกลิ่นหอมเลย นี่เสร็จแล้วทุกคนอัญชันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาอัญชันออกหมดแล้วนะ เว้ย นั่นแล้วนะคะ แล้วเราต้อง นี่นะคะ เราก็เอา ออกเสร็จแล้วนะ นี่ ไม่มีละ คนๆก่อน คนนี้นะคะ เสร็จแล้วแล้วก็ใส่เกลือไปนิดหน่อยนะ โอเคค่ะ เกลือเนาะ เกลือ เกลือ นี่นะ เสร็จแล้วให้เราคนนะ นี่นะ กลิ่นหอมมาก เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอา นี่นะ คือ เออ มันคืออะไรนะ มันคือ น้ำตาล น้ำตาล ใส่น้ำตาลไปเลยนะ เอ่อ กี่กรัมไม่รู้นะ แต่ก็เอาไปก่อน สามกรัมพอ เออไม่ใช่สี่อันกรัม สี่กรัมนะ โอเคทุกคนเสร็จแล้ว เชนี่นะ เสร็จแล้วก็เอาเนี้ยมาคน พอคนเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็รอให้มันลายๆนะ แบบ ลายๆทั้งอันนะ โอเคค่ะ รอนะคะ ไปค่ะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พอมันละลายเสร็จแล้วใช่ไหม ให้เรานะคะเอา แก้วนะคะ มาเทใส่นะคะ พอพอมาเทใส่ใช่ไหม ให้เราเอา มะนาวบีบ แล้วก็ใส่น้ำแข็งแค่นี้ก็จะได้น้ำ อัญชันแล้ว งั้นเราบอกแค่นี้ค่ะ เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวยตรงเนี้ยเรารอให้มันละลายก่อน